สวัสดีค่ะ พบกับช่อง uptou You เรื่องมือไม่ใช่เรื่องกรู้นะคะ วันนี้นะคะโยเยนะคะก็จะมาอัปเดตนะคะ การฉีดฟิลเลอร์นะคะ ครบ ยี่สิบสี่ วันแล้วนะคะ ก็ถ้าใครได้ดูคลิปล่าสุดนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ ก็วันนั้นที่อัปเดตไปก็คือได้ สิบเก้า ชั่วโมงนะคะ วันนี้ก็ ยี่สิบสี่ วันแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ คางนี่ก็ อยากจะเติมอีกอะอยากให้มันมีตรงนี้อะค่ะ โค้งๆตรงนี้อีกนิดนึง นะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับ คนที่เข้ามาเป็นห่วงโยเยนะคะ ว่าฉีดฟิลเลอร์เองนะคะ จะบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ คือว่าของที่โยเยใช้นะคะเป็นของแท้นะคะที่ นำเข้ามานะคะ แล้วก็ โยเยก็ใช้มานานแล้วแหละค่ะ แล้วมันก็สลายเองได้จริงๆนะคะ เพราะโยเยเคยฉีดสลายด้วย hyaluronic acid แล้วมันก็สลายไปได้ด้วยตัวยาตัวนี้นะคะ ก็วิธีการฉีดของโยเยก็คือผ่าน กระบวนการทำความสะอาดอะไรโอ้โหมืออะไรนะคะ ที่โยเยหยิบจับอะไรก็คือจะต้องล้างแอลกอฮอล์แล้วก็ ใช้น้ำยาฆ่าเชื้อเช็ด นะคะ อย่างสะอาดนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะที่เป็นห่วงนะคะ ค่ะ ก็ หน้าผากนะคะ ก็สังเกตนะคะ ก็จะไม่มีรอยบุ๋มตรงนี้แล้วนะคะ แต่ยังก็อยากเติมแถวนี้อีกอะเพราะมันยังรู้สึกมีบุ๋ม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 ตรงนี้ แต่คือตรงแถวนี้มันเป็นอะไรที่แบบต้องใช้เข็มทู่นะ พอเข็มทู่เห็นว่ามัน จะไม่ทะลุเส้นเลือดหรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ยแหละค่ะ ก็แต่โยไม่อยากฉีดยาชาไง ถ้าใช้เข็มทู่คือมันจะเป็นรูเข็มที่มันใหญ่เนาะ มันต้องใช้ฉีดยาชานะคะ เพราะว่ามันก็ต้องเจ็บไปใช่ไหมคะ รูเข็มมันใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ แล้วก็ ร่องแก้มนะคะเพื่อนๆ ก็เติมตรงนี้ไป ส่วนข้างนี้เติมได้นิดเดียวมันหมดไปก่อนนะนะคะ อืม dolly eye ก็อยากฉีดนะ ที่ทำอยู่มันก็ไม่ work เพราะทำเองไง อืม dolly eye มันก็อยากมีแต่แต่มันฉีดยากค่ะเพื่อนๆ คือไม่ได้กลัวว่ามันจะแทงตานะ เพราะว่าเวลาเราเอาเข้าไปตรงนี้มัน มันเป็นอะไรที่บอบบาง คือมันหนังมันเข้าง่ายมากนะคะ มันมันเข้าง่ายมากอะตอนแทงอะ แต่ตอนฉีดนี่สิ ตอนที่เราจะ เอาตัวไฮยาเนี่ยเข้าไปเนี่ย คือมันบังคับมือตัวเองยากมากค่ะ แล้วก็ไม่มีอะไรค่ะหน้าผากข้างนี้ที่ว่ามันเว้านะโยเยก็ไม่ได้เติมนะคะ ที่ตรงเนี้ยนิดนึง มันก็ต้องมีบ้างเพราะเยสังเกตของดาราของใครหลายๆคนเนาะก็เห็นอยากอะไรก็เห็นนะคะขอบขอบอย่างเงี้ยเออขนาดเขาไม่ได้ไปเสริมหน้าผากเขาก็ยังมีขอบกระดูกนะคะขอบกระโหลกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะเดี๋ยววันนี้นะโยเยก็จะมาสอน ทำผมนะคะ ใช้ ตัวนี้ค่ะเขาเรียกว่าอะไรคะเนี่ยโดนัทใช่ไหม ค่ะโดนัทขนาดเล็กนะคะ โยเยก็จะมีโดนัทสองขนาดนะคะ เดี๋ยวมานะคะค่ะทำคลิปทั้งทีก็ขอสวยนิดนึงนะคะลืมทาลิปว่าจะทาลิปก่อน ขอทาลิปแป๊บหนึ่งนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสังเกต คลิปเก่าๆเยอะๆนะตอนที่ยังไม่ได้เสริมฟิลเลอร์ปากนะคะ ปากล่างจะน้อยมากปากบนก็น้อยมาก ค่ะ ส่วนดังโงะเออไม่ใช่ดังโงะเขาเรียกว่าดังโงะใช่ไหม เนี่ยค่ะโดนัทมันมีสอง มันก็มีหลายขนาดอยู่นะคะอันนี้จะเป็นขนาดใหญ่อันนี้จะเป็นขนาดเล็กนะคะขนาดเล็กวันนี้ก็จะมัดผมครึ่งหัวนะคะเดี๋ยวเยจะทำให้ดูนะคะ ก็ถ้าใครเอ่ออยาก อยากลองทำผมดูนะคะ ก็ลองทำได้นะคะ เดี๋ยวจะสอนนะคะ เยก็เพิ่งทำเป็นนะเยเห็นเขาทำกันอะ เพิ่งทำเป็นได้อยู่ไม่ ไม่ถึงปีอะค่ะ อ่ะ แล้วก็ใช้หนังยางมัดก่อนนะคะเดี๋ยวเราทำผมให้มันมีแบบ จะงอยจะงอย นิดๆนะคะ เพื่อนๆโยเยมีแผลเป็นด้วยแหละ แผลเป็นที่มาจากเอ่อการดึงหน้านะคะ เป็นแผลเป็นคีลอยด์อ่ะ ทั้งๆที่โยเยก็ใช้เอ่อเดอร์มาติกอัลต้าทาทุกวันเลย แต่ตอนนี้คือโยเยถอดใจแล้วไงโยเยไม่ทามาเป็น เดือนละเดือนกว่าๆเลยค่ะ เพราะว่าโยเยคิดว่าโยเยจะไปฉีดคีลอยด์เอา โยเยเห็นที่ ที่เขาดึงหน้ากันนะส่วนใหญ่คุณหมอจะนัดให้ไปฉีดคีลอยด์นะ แต่ยังไม่ได้ต้องการให้ให้ฉีดฟรีนะคะจะคิดสักเออที่ จะคิดสักห้าร้อยหรือพันก็ได้อะแต่ที่นี่ไม่มีถามให้เราไปฉีดคีลอยด์เลยอะค่ะ งงมากๆเลยอะ เราพอเยไปปรึกษาหมอ ไปฉีดเออไปถามปรึกษาหมอที่คลินิกนะคะ คลินิกความงามอะเนาะเขาก็บอกขนาดของยูเยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมคะ พันห้า ข้างละแล้วก็ข้างนี้ก็มีอะแต่ข้างนี้จะน้อยกว่า เนี่ยเห็นไหมคะข้างนี้ใหญ่มากเลย อืม ไม่เคยมีอะไรที่แบบจะทำแล้วแบบไม่มีปัญหาตามมาทีหลังเลยจริงๆการทำศัลยกรรม <laughs> นี่ค่ะเราก็ต้องมัดผมก่อนนะคะจัดทรง จัดทรงผมอะไรให้เรียบร้อย เดี๋ยวเยขอใช้กระจกนิดนึงนะคะ จะได้เห็น หน้าตัวเองชัดๆอ่า ค่ะ คราวนี้เราก็จะเอาตัวโดนัทนะคะใส่เข้าไป ใส่เข้าไปค่ะ นะคะ เราก็ต้องมีหนังยางสองเส้นนะคะเราก็เอาตรงนี้ มาคลี่คลี่คลี่นะคะให้มันทั่วกับครอบกับโดนัท นะคะ เอาหนังยางอีกเส้นค่ะ มามัดนะคะ ปุ๊บ นี่ แล้วเราก็เก็บนะคะ เก็บผมของเรา นะคะ เก็บผมของเรา แล้วก็ทำให้ ดังโง่ใช่ไหมเพื่อนๆเยเรียกถูกไหมให้มันดูแบบ เป็นธรรมชาติแบบดึงผมออกมาให้มันดูฟูๆอะไรอย่างนี้ นะคะ นี่ เราก็มาเก็บชายปลายผมที่เหลือนะคะ นี่ไง แล้วก็ม้วนเก็บค่ะ นี่ ม้วนเก็บแล้วก็ติดกิ๊บเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็วิธีทำผมโดยใช้โดนัท ขนาดเล็กอ้าวอย่าเก็บผมไม่หมด เก็บผมไม่หมด คุณลูกคุณคงยุ่งคุณยาย เก็บไม่หมดสักที กิฟอยู่ไหนเอ่ย ปลายกิฟอยู่ไหนเอ่ย หาไม่เจออ่ะ อ๋อ อยู่นี่ ปลายกิฟอยู่ตรงนี้ โอเคค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ เปลี่ยนลุคตัวเองได้อีกลุคหนึ่ง วันนี้ก็ยังมัดไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะเนี่ย หน้ากลมๆก็ยังเหมือนก็ยังกลมเหมือนเดิมนะคะ แต่แค่ว่ามันไม่ค่อยหย่อนคล้อยเท่าไหร่นะคะ ก็วันนี้สำหรับคลิปนี้นะคะโยเยก็ขอลาเพียงเท่านี้นะคะ ยังไงช่วยฝากกดติดตามนะคะ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้โยเยด้วยนะคะ นานๆเจอกันทีนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย